เดอะแก๊งนำหน้านะคะวันนี้เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ อุ้มเป็นอะไรคะอุ้ม อุ้มค่ะอุ้ม อันนี้บุญชูนะคะ ทั้งช้างทั้งคนเยอะมากเลยค่ะ งามแท้ นำหน้าสุดก็คือน้องดาวกับน้องพลอยนะคะ
มีมาจำเป็นครับจับกล้องเต็มรูปแบบเลยครับมื้อนี้ครับเต็มเลยครับ
เอา
แล้วก็พ่อยสิได้โชว์
น้องดาวอยากกินนะคะน้องดาวอยากกินตลอดเลย น้องดาวขอกินนะคะ ขบวนที่ใหญ่มากนะคะ สุดยอดค่ะ ระดับ CEO นะคะ เป็นภาพที่ประทับใจมากนะคะ ทั้งนาคทั้งช้างทั้งคนมาร่วมงานนะคะวันนี้ บุญชูกับน้องเลิศนะคะ อ่ะ เด็กๆเดินนานก็จะเหนื่อยนะคะเพราะว่าไม่มี อาหารให้กินนะคะตอนนี้ เป็นความสามารถของเดอะแก๊งนะคะวันนี้ เราจะแห่ไปบวชที่บ้านตากลางนะคะวัด ที่วัดบ้านตากลาง เนี่ยสองหนุ่มนะคะหนุ่มเลิศกับหนุ่มบุญชูนะคะ มีทั้งช้างเล็กช้างใหญ่นะคะ เห็นไหมข้างหลังค่ะ
หยุดโปรยท่านแล้วพากันตั้งใจแห่ไปก่อนจะไปโปรยอยู่วัดก็ได้ตัว
แม่นเนาะ
โอ้ยเนาะ
ชูครับเหนื่อยไหมครับ ควันเล็ก หิวน้ำไหมชู พ่อไม่ให้กินน้ำก่อนพ่อ นี่พี่บัวนะคะ พี่บัวหล่อมากเลย คนเยอะมากเลยค่ะ เดอะแก๊งเหนื่อยไหมเดอะแก๊ง เด็กๆเดินไกลก็ สงสัยจะหิวน้ำกันนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งเหนื่อยเด้อเด็กๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ หนึ่งกดหนึ่งไลค์ของท่านก็คือหนึ่งกำลังใจของเรานะคะขอบคุณนะคะ รักบุญชูน้อยๆขอให้รักนานๆค่ะสวัสดีค่ะ